สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับผมบ่าวซิดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวซิดก็ได้มีโอกาสขึ้นมาอีกมื้อหนึ่งครับ ขึ้นมาเบิ่งเห็ดเทิงภูครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้เป็นตาหมานอยู่บ่ครับ เห็ดก็ได้ ต้องขอโทษขออภัยสุผู้สุคนนำเด้อมื้อนี้ ที่บ่าวซิดขึ้นมาแล้วภาพบ่ชัดปานใดครับ เนื่องจากว่าบ่าวซิดมาฮอดตอนนี้ก็ตี 5 เกือบ 6 โมงแล้วครับ ยังบ่แจ้งปานใดครับพี่น้อง มาลุ้นไปนำกันครับ มื้อนี้ว่าเป็นตาหมานอยู่บ่ครับพี่น้อง แรกแหกหมาน ดอกแรกแหกหมานเจอแล้วครับพี่น้อง เป็นไข่เห็ดระโงกครับ มื้อนี้ก็ได้ครับ บ่าวซิดบ่คิดบ่ฝันว่าเห็ดระโงกสิออกยามนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ไข่สวยๆ เลยครับ ไข่เห็ดระโงกสวยๆ ครับ มาลุ้นไปนำกันครับว่าเช้านี้เป็นตาหมานอยู่บ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ มื้อนี้ยังบ่มีหยังในกระยังครับ นี่ครับ ดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดก่อครับพี่น้อง นี่ครับ อ้าว ยังมีให้เห็นอยู่ครับ มื้อนี้ก็ได้ นี่ไข่หนึ่งครับพี่น้อง ไข่ระโงกครับ นี่ครับ นี่ไข่หนึ่งสิบ่เอาครับ ไข่หนึ่ง เห็ดขาวครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับ นี่ครับ นี่เป็นเห็ดเผิ้งเขาครับ สองดอก ดอกน้อยบ่เอาครับ เห็ดขาวอีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดขาวครับ นี่อีกไข่หนึ่งครับพี่น้อง ไข่ระโงกครับ นี่ก็ได้ นี่ครับ นี่อีกไข่หนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นแต่ไข่ครับ หัดออกบ่เป็นหมู่ครับ เพราะว่าเห็ดระโงกออกปลายฝนต้นหนาวก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเผิ้งขมครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเผิ้งขมดอกหนึ่ง ดอกน้อยครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ยามนี้ต้องเก็บแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดขาวดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง นี่ครับ ยามนี้เห็ดระโงกออกอะ บ่าวซิดก็บ่คิดบ่ถึงว่ามันสิออกครับ นี่ครับ เห็ดปวกครับ นี่ครับ โอ้ เห็ดเฒ่าน้อยแล้วครับ เห็ดปวกสามดอกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่สองครับ อีกดอกนึงครับ ว้าว เจอแล้วมื้อนี้เห็ดปวกก็ได้ เห็ดปวกครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห ดินมันแห้งครับ มันเลยเป็นแนวนี้ครับ นี่ครับ โอ้ เห็ดปวก ดินมันแห้งครับ นี่ไข่เห็ดระโงกครับ นี่ครับ อีกไข่หนึ่งครับ เห็ดขาวครับ เห็ดนาแลดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆ ครับ เห็ดขาวครับ อยู่ใกล้เห็ดนาแลครับ เห็ดผึ้งขมสองดอกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ หนึ่งดอกสวยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย พี่น้องครับ นี่ครับ เห็ดปวกครับพี่น้อง ดูครับ นี่ครับ นี่ก็แม่นครับ นี่ครับ นี่ก็นี่อีกครับ โอ้ บ่าวสิคิดบ่ถึงว่าสิได้เห็นครับ เริ่มเก็บครับ บัดนี้พี่น้องครับ ต่อไปก็เป็นการเก็บครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่าวสิทธิ์บ่ได้มาหลายมื้อครับ มื้อนี้มาก็เจอครับ พอดีสวยๆ เลยครับ โอ้ สิบ่ได้จิ้มเอาดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ได้ นี่ครับ โอ้ย พวกนี้เฒ่าแล้วครับ นี่อีกครับ มันสิได้ดึงเอาเลยครับพี่น้อง ดินมันแข็งครับ มันจิ้มยากครับ นี่อีกสองดอกครับ สวยๆ ครับ สองดอกนี่ครับ นี่อีกครับ เห็ดปวกพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เจออีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดปวกครับ นี่ครับ โอ้ เอาบ่ได้แล้วครับนี่ นี่ นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย สามดอกนี่เอาได้อยู่ครับ โอ้ย เฒ่าถิ่มเยอะเลยครับ เอาได้อยู่บ่ มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง หมู่นี้ก็ได้ โอ้ย เสียดายเด้ครับ เอาบ่ได้ครับ เบิ่งดูพี่น้อง เห็ดระโงกครับ อยากออกขนาดครับ สิเอาเท่าไข่เดียวนี่แหละครับพี่น้อง เอาเท่าไข่นี้ครับ ไข่นี้บ่เอาครับ เห็ดปวกไก่น้อยครับพี่น้อง นี่ครับ อ๋อ หลายดีครับ นี่ครับ โอ้ย พิลึกแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับ ยังบ่ทันจะเก็บเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องเบิ่งดูเห็ดนี่ครับ นี่ครับ <laughs> เก็บครับมื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ นี่พี่น้อง พอดีงามๆ เลยครับ นี่ครับ เป็นอีกดอกนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้อีกครับ ลองดูพี่น้อง นี่ นี่สองไข่ครับ แล้วก็นี่อีกครับ นี่ครับ กำลังแตกออกจากขี้ดินครับพี่น้อง แล้วก็นี่อีกครับ เก็บครับ ดอกน้อยก็เก็บครับพี่น้อง ดินบ่แห้ง ดินมันแห้งครับ มันเลยเต็มที่แล้วครับ ใหญ่ก็ได้พี่น้อง บางส่วนที่มันยังบ่วิดขี้ดินคัก บ่าวสิทธิ์ก็สิบ่เก็บครับ สีเหลืองบานครับพี่น้อง นี่ครับ จนเบิ่งบ่ออกแล้วครับ เพราะว่ามันแดดหลายครับ เห็ดหน้างัวครับ นี่ครับ เก็บครับ มื้อนี้ก็ได้ สองดอกครับ นี่อีกครับ ไข่ระโงกครับ อันนี้ก็ได้ นี่ครับ ไข่ระโงกขาวชัวร์ครับ นี่อีกครับพี่น้อง เจออีกแล้วครับ นี่ครับ เห็ดเผิ้งขมครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆ เลยครับ เกิดในซอกหินครับ นี่ครับ นี่ดอกน้อยครับ เบิ่งดูดินมันแห้งครับพี่น้อง มันเลยออกบ่วิดขี้ดินก็มีครับ นี่ครับ แล้วก็นี่อีกสามดอกครับ ระโงกบานดอกนึงครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ผลงานที่เก็บมาครับ นี่ครับพี่น้อง อีกไข่หนึ่ง เบิ่งดูพี่น้อง ไข่น้อยก็มี นี่ครับ นี่ครับ เก็บครับบัดนี้ สิเอาเฉพาะไข่ใหญ่ครับ เกิดในซอกหินครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นไข่ครับ นี่ครับ นี่เป็นเห็ดขมครับ เห็ดเผิ้งขมครับ อันนี้พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่อีกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็ไข่ครับ แล้วก็นี่อีกครับ นี่ครับ ไข่น้อยสิบ่เก็บครับ นี่อีกครับพี่น้อง หนึ่งไข่ครับ สองครับ สามครับ นี่ไข่ที่สี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อ้าย อีหยังพี่น้อง เบิ่งดูครับ <laughs> โอ้ย ดูดู มันบ่ใหญ่ครับ ดินมันแห้งครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย เบิ่งดูครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> นี่อีกครับ นี่อีกครับพี่น้อง แล้วก็นี่อีกครับ สองไข่ครับ อยู่นี่ก็ได้ บ่าวสิทธิ์ก็สิใส่ โอ้ บ่ได้ครับพี่น้อง คิดบ่ถึงว่าสิได้เห็นครับ มื้อนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ นี่อีกครับพี่น้อง เก็บเห็ดระโงกดินแห้งครับ เบิ่งดูพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกครับ นี่ครับ แล้วก็พุ้นอีกไข่หนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ แล้วก็นี่อีกครับ อ๋อ พี่น้องเบิ่งดูครับ นี่ครับ เบิ่งดูพี่น้อง มันบ่ใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ย บ่าวสิทธิ์ก็สิได้เก็บมาแล้วครับพี่น้อง เอาเฉพาะส่วนที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับ สิเลือกเอาเท่าที่สิใหญ่แล้วครับ ได้เห็นแล้วก็ได้ ครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็สิใบตองปกไว้ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่อีกครับ แล้วก็นี่อีกสองไข่ครับ นี่ครับ นี่อีกครับ เห็ดระโงกออกปลายฝนต้นหนาวครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวก็ฝากความห่วงใยจากบ่าวสิทธิ์ไปฮอดพี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเนี่ยครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูครับ โอ้ย บ่คิดว่าสิออกครับพี่น้อง นี่ครับ บ่าวสิทธิ์ก็ทั้งดีใจทั้งเมื่อยครับ มื้อนี้ก็ได้ คิดบ่ถึงว่าเห็ดชนิดนี้สิออกอีกครับ เห็ดระโงกสิออกอีกครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วงปลายฝนต้นหนาวครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพนำแน่เด้อครับพี่น้อง อย่างน้อยก็บ่าวสิทธิ์ผู้หนึ่งละห่วงใยสู่ผู้สู่คนครับ นี่ครับ ดอกนี่สวยๆ ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ สวยๆ ครับ นี่อีกสามไข่ครับ บ่ใหญ่ครับพี่น้อง เห็ดจะหาออกนะครับ นี่อีกสามไข่ครับ นี่หนึ่งไข่ครับ สองครับ ไข่ที่สาม ไข่น้อยครับ นี่ครับ ทำความสะอาดก่อนครับ นี่อีกครับ นี่ไข่น้อยครับ นี่ไข่ใหญ่ครับ อันนี้อีกไข่หนึ่งครับ นี่อีกไข่หนึ่งครับ เห็ดไข่ดอกหนึ่งครับ ไข่ดอกน้อยครับ นี่ครับ สรุปผลงานของบ่าวสิทธิ์มื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดระโงกครับ มื้อนี้ก็ได้ ถือว่าได้อยู่พอสมควรครับ เห็ดระโงกกับเห็ดขมครับ ก็มีเห็ดปวกนำเล็กน้อยครับพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนที่ติดตามและให้กำลังใจบ่าวสิทธิ์นะครับ ขอบคุณท่านที่อยู่ต่างประเทศที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวสิทธิ์ครับ ขอบคุณครับ สรุปผลงานของบ่าวสิทธิ์มื้อนี้ครับพี่น้อง ก็บ่แม่นอย่างว่าบ่ได้ครับ ก็ได้พอสมควรอยู่ครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดระโงกครับ เห็ดขม เห็ดปวกครับ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนที่ติดตามและให้กำลังใจบ่าวสิทธิ์ครับ ขอบคุณท่านที่อยู่ต่างประเทศต่างแดนที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวสิทธิ์ครับ สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวสิทธิ์ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ